ในอดีตกาลณเมืองวิชัยนครมีพระนักบวชรูปหนึ่งนามว่าพระอาจารย์อาตมานันทะเป็นมหาบุรุษผู้ทรงศีลผู้เปี่ยมด้วยเมตตาและมีวัตรปฏิบัติเคร่งครัดอย่างยิ่ง ท่านจะอาบน้ำในแม่น้ำทุกเช้าจากนั้นไปกราบไหว้พระที่วัดและต่อด้วยการเทศนาอบรมผู้คนในธรรมะนี่เป็นกิจวัตรประจำวันของท่านมาโดยตลอดคำเทศนาของท่านเป็นที่เลื่องลือ ผู้คนจากที่ไกลโพ้นเดินทางมาเพื่อฟังธรรม ท่านสอนให้ผู้คนตั้งมั่นในความศรัทธาต่อพระเจ้า ให้ดำเนินชีวิตอย่างมีศีลธรรมและละเว้นจากความชั่ว ท่านเป็นดั่งแสงสว่างในใจของผู้ฟังทั้งหลาย เมื่อใครได้ฟังคำสอนของพระอาจารย์แล้ว ก็มักจะกลับไปด้วยใจที่เปลี่ยนไปและซาบซึ้งในธรรมะ วันหนึ่งชายผู้หนึ่งพูดกับเพื่อนว่า พระอาจารย์อาตมานันทนีเทศนาได้จับใจนะคำของท่านเปลี่ยนจิตใจคนบาปให้กลับกลายเป็นคนดีได้จริง ๆ อีกคนก็พยักหน้าเห็นด้วย ใช่เลย ฉันเพิ่งพาลูกชายมาฟังเทศนาเมื่ออาทิตย์ก่อน เดิมทีเขาไม่ยอมมาแต่พอฟังคำเทศนาเท่านั้นแหละเหมือนต้องมนต์อะไรสักอย่างเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยฉันดีใจมาก ด้วยอานิสงส์แห่งธรรมะที่พระอาจารย์เผยแผ่ทำให้ท่านได้รับความเคารพจากผู้คน
We shall rise.
และแม้ไม่เคย เรียกร้องสิ่งใดผู้คนก็จะนำของถวายหรือ
We shall fight.
เงินเล็กๆน้อยๆมามอบให้ด้วยความศรัทธา
We shall be victorious.
พระอาจารย์อาตมานันทเปรียบเสมือนศูนย์รวมใจของชาวเมือง ผู้คนน้อมรับคำสอนของท่านด้วยความเลื่อมใส และศรัทธาก็แพร่หลายไปทั่วเมือง ในเมืองวิชัยนครแห่งเดียวกันนั้น มีหญิงผู้หนึ่งชื่อว่า จันทรา มีอาชีพเป็นนักระบำนางใช้ศิลปะการร่ายรำและขับร้องในการยังชีพ เป็นวิถีชีวิตที่นางเรียนรู้และเติบโตมา แม้จะประกอบอาชีพที่ผู้คนมองว่าไม่เหมาะสม แต่นางจันทรากลับเป็นผู้มีศรัทธาแรงกล้าต่อพระเจ้า ทุกเช้านางจะอาบน้ำชำระกายให้สะอาดสวมใส่อาภรณ์เรียบร้อยแล้วเดินทางไปยังวัดเก่าแก่ของเมืองเพื่อกราบไหว้บูชาเทพเจ้า แม้จิตใจของนางจะบริสุทธิ์แต่ชาวเมืองส่วนใหญ่กลับมองนางด้วยสายตาเหยียดหยาม พวกเขาพูดกันว่า ผู้หญิงคนนี้ทำอาชีพไม่ดีหารายได้จากการยั่วยุชายนางไม่มีค่าไม่มีศักดิ์ศรี แม้จะเป็นเพียงข่าวลือหรืออคติแต่ชื่อเสียงของจันทราก็เสื่อมเสียไปทั่วเมือง ใครๆก็กล่าวร้ายว่า นางเที่ยวอยู่กับชายแปลกหน้าทั้งคืน อย่าเข้าใกล้นางเลยนางคือหญิงบาป ทั้งที่แท้จริงนางเป็นเพียงนักแสดงที่ใช้ศิลปะในการทำมาหากิน ไม่ได้ข้องเกี่ยวกับสิ่งผิดศีลธรรมเลย แต่เพราะอคติของสังคมนางจึงถูกตราหน้าว่าเป็นหญิงแพทย์สยา อย่างไรก็ตามจันทรายังคงกราบไหว้พระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ และรักษาศรัทธาในใจไว้อย่างมั่นคง นางเชื่อในความดีเชื่อในกรรมและไม่เคยปล่อยให้คำคนมาทำลายจิตใจของตน ในใจลึกๆของจันทรายังมีความปรารถนาที่จะได้รับการยอมรับในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ผู้มีสิทธิ์จะศรัทธารักพระเจ้าและเป็นคนดีได้เช่นเดียวกับผู้อื่น
Heed my words, mortals,
วันหนึ่งขณะที่พระอาจารย์อาตมานันทะเดินทางมาทำพิธีบูชาตอนเช้าเช่นทุกวัน
for the gods have spoken.
จันทราก็เดินขึ้นบันไดวัดมาด้วยความตั้งใจจะกราบไหว้เช่นกัน พอดีกับที่พระอาจารย์กำลังจะออกจากวัด ทั้งสองจึงเดินสวนกันตรงบันไดวัด เมื่อจันทราเห็นพระอาจารย์เธอรีบก้มลงจะกราบเท้าท่านด้วยความเคารพ แต่ทันใดนั้นเองพราหมณ์ผู้ดูแลวัดก็เข้ามาขวางไว้แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเด็ดขาด หยุดก่อน เจ้าไม่มีสิทธิ์แตะต้องบาตรของท่านนักบวช การที่เจ้ามีร่างกายไม่บริสุทธิ์ หากแตะต้องแล้วจะทำให้ท่านแปดเปื้อน จันทราชะงักไปทันทีดวงตาแดงระเรื่อด้วยความอับอายและเสียใจ พระอาจารย์หันไปถามพราหมณ์ว่า
Daughter,
พราหมณ์ผู้เจริญขอถามหน่อยเถิดเหตุใดข้าจึงจะกลายเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์หากสตรีผู้นี้แตะต้องข้า
rise. Your path to purity begins now,
พ
with courage and devotion.
ราหมณ์ตอบอย่างมั่นใจ นางเป็นหญิงระบำเป็นหญิงผู้มีอาชีพต่ำต้อยเป็นผู้หญิงบาปหากนางแตะต้องท่านท่านก็จะกลายเป็นผู้ปนเปื้อนด้วยบาปของนาง พระอาจารย์อาตมานันทาไม่ได้กล่าวโต้แย้งใดๆกลับมองที่ใบหน้าของจันทราอย่างสงบและเอ่ยขึ้นว่า
Have faith,
ลูกเอ๋ยข้ามองเห็นแววตาของเจ้าแล้วรู้สึกได้ถึงความศรัทธาแท้จริงในใจของเจ้า
and a righteous path will reveal itself to you.
จากนั้นท่านกล่าวต่อ พรุ่งนี้ที่อาสมของเราจะมีการสวดธรรม เจ้าอยากมาร่วมหรือไม่ จันทราประนมมือทันทีและตอบอย่างนอบน้อม ข้าเจ้าจะไปแน่นอนเจ้าค่ะ พระอาจารย์พยักหน้าเบาๆแล้วเดินจากไปส่วนจันทราก็เข้าไปในวิหารกราบไหว้เทพเจ้าด้วยใจแน่วแน่ และเดินทางกลับบ้านพร้อมกับความหวังใหม่ในหัวใจ รุ่งขึ้นณอาสมของพระอาจารย์อาตมานันทามีผู้คนมากมายมาร่วมสวดธรรมและฟังเทศนา จันทราก็มาถึงตรงเวลานางนั่งอยู่ในมุมหนึ่งอย่างสงบ รับฟังถ้อยคำธรรมด้วยใจตั้งมั่น ไม่ละสายตาแม้เพียงครู่เดียว เมื่อการสวดธรรมสิ้นสุดลงผู้คนทยอยกลับกันไปหมดแล้ว จันทรายังคงนั่งอยู่ในที่เดิมรอจนทุกคนจากไปจึงเดินเข้าไปหาพระอาจารย์แล้วก้มกราบลงแทบเท้าท่านด้วยความเคารพ พระอาจารย์ลูบศีรษะนางเบาๆแล้วกล่าวด้วยเสียงอ่อนโยน ลูกเอ๋ยสิ่งที่เจ้าทำอยู่ทุกวันนี้แม้จะเป็นอาชีพ แต่หากเป็นหนทางที่ทำให้เจ้าต้องถูกผู้คนเหยียดหยามและห่างไกลจากศรัทธาข้าอยากให้เจ้าคิดพิจารณาเลิกเสีย จันทราเงยหน้าขึ้นกล่าวเสียงเบา แต่ท่านเจ้าค่ะนี่คืออาชีพของข้านี่คือทางเดียวที่ทำให้ข้ามีเงินเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัว หากข้าเลิกข้าจะดำรงชีวิตอย่างไร พระอาจารย์ตอบอย่างมั่นคง ข้าเข้าใจดีลูก แต่บางครั้งเราต้องเลือกทางที่แม้จะลำบากกว่าแต่บริสุทธิ์กว่า จงหาทางทำอาชีพใหม่ที่สุจริตแม้จะเล็กน้อยก็ตามจงเชื่อในพระเจ้าพระองค์จะเปิดทางให้กับผู้ที่มีศรัทธาแท้จริง จันทราน้ำตาคลอเบ้านางซาบซึ้งในคำแนะนำของท่านและตอบอย่างหนักแน่น ตั้งแต่วันนี้ข้าขอปฏิญาณว่าจะเลิกอาชีพเดิมและจะเริ่มชีวิตใหม่ตามทางที่ท่านชี้แนะ หลังจากกลับถึงบ้านจันทรานำเงินเก็บเพียงเล็กน้อยที่มีอยู่ไปซื้อรถเข็นเล็กๆคันหนึ่งและเริ่มขายผลไม้ในตลาดของเมือง แต่หนทางไม่ง่ายเลยเมื่อผู้คนเห็นว่าเป็นจันทราพวกเขาไม่ยอมเข้าใกล้ต่างซุบซิบนินทาและหลีกเลี่ยง นั่นนางบาปนั่นเองอย่าซื้อจากนางนะเดี๋ยวจะเป็นเสนียด วันแล้ววันเล่าผ่านไปไม่มีใครซื้อแม้แต่ลูกเดียวนางต้องกลับบ้านพร้อมผลไม้ที่เน่าเสีย ไม่มีเงินไม่มีความหวัง แต่จันทรายังไม่ยอมแพ้นางกล่าวในใจว่า ถ้าที่นี่ไม่ยอมรับข้าข้าจะไปเริ่มต้นใหม่ที่อื่นพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งข้าแน่นอน แล้ววันหนึ่งนางเข็นรถเข็นของตนออกจากเมืองมุ่งหน้าสู่อีกเมืองหนึ่งเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง เมื่อจันทรามาถึงเมืองใหม่นางเลือกทำเลตรงสี่แยกแห่งหนึ่งตั้งรถเข็นขายผลไม้ วันแรกไม่มีใครรู้จักนางผู้คนจึงค่อยๆเข้ามาดูและเริ่มซื้อผลไม้จากนาง จันทราขายของด้วยความสุจริตไม่โกงน้ำหนักไม่ขึ้นราคาเกินจริงยิ้มแย้มแจ่มใสกับลูกค้าทุกคนใครไม่มีเงินมากนางก็ลดให้หรือบางครั้งก็แจกให้ฟรี เมื่อวันเวลาผ่านไปคนในเมืองก็เริ่มรู้จักนางมากขึ้น และชื่นชมในความซื่อสัตย์ของนาง ผลไม้ของจันทราขายดีขึ้นเรื่อยๆรายได้ที่เคยไม่มีตอนนี้มากพอเลี้ยงชีพและยังเหลือพอทำบุญ เมื่อขายผลไม้เสร็จในแต่ละวันหากมีเหลือนางก็จะแบ่งให้คนยากไร้ในเมือง นางไม่เคยรังเกียจหรือเลือกปฏิบัติ ทุกคนที่หิวคือผู้ที่สมควรได้รับความช่วยเหลือ นอกจากขายของแล้วจันทรายังไปวัดทุกวันนั่งสมาธิฟังธรรมเข้าร่วมสวดมนต์กับชาวเมืองนางเริ่มเข้าใจคำสอนของพระเจ้าอย่างลึกซึ้งมากขึ้นทุกวัน เมื่อจิตใจเริ่มสงบและบริสุทธิ์ ความเมตตาก็เบ่งบานขึ้นในใจของจันทรา นางเริ่มนำเงินส่วนหนึ่งไปช่วยเหลือเด็กกำพร้า คนแก่และคนป่วยไร้ญาติ จากหญิงผู้เคยถูกสังคมรังเกียจจันทรากลายเป็นหญิงที่ชาวเมืองใหม่ต่างนับถือและเรียกขานว่า แม่จันทราผู้เปี่ยมเมตตา ไม่นานหลังจากนั้นข่าวเรื่องจันทราเปลี่ยนแปลงชีวิตก็เริ่มแพร่กลับไปยังเมืองวิชัยนคร ผู้คนเริ่มรู้ว่านางละทิ้งอาชีพเดิมแล้ว และใช้ชีวิตอย่างมีศีลธรรมช่วยเหลือผู้ยากไร้ ความคิดของชาวเมืองวิชัยนครเริ่มเปลี่ยนไป นางเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ ข้ารู้สึกละอายใจที่เคยดูหมิ่นนาง ในที่สุดวันหนึ่งจันทราก็เข็นรถเข็นกลับไปยังเมืองเก่าของตน คราวนี้ไม่มีเสียงซุบซิบไม่มีสายตารังเกียจ กลับกัน ผู้คนเริ่มเข้ามาซื้อผลไม้จากนาง พูดคุยอย่างสุภาพและแสดงความเคารพ นี่คือหญิงผู้ชนะใจพระเจ้า นางคือแบบอย่างของความศรัทธาและการเปลี่ยนแปลง วันเวลาผ่านไปจันทรากลายเป็นหญิงชราผู้มีชีวิตสงบสุขเต็มไปด้วยการทำบุญสวดมนต์และช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจเมตตาและเสียสละ ในที่สุดวันแห่งความพลัดพรากก็มาถึงจันทราผู้ชราและเหน็ดเหนื่อยจากการงานและชีวิตได้จากโลกนี้ไปอย่างสงบท่ามกลางความรักและความเคารพจากผู้คนรอบข้าง ในเวลาเดียวกันนั้นเอง พระอาจารย์อาตมานันทผู้ซึ่งอายุมากและสุขภาพเริ่มถดถอย ก็ถึงวาระสุดท้ายของชีวิตเช่นกัน ท่านละสังขารในวันเดียวกับจันทราราวกับโชคชะตาได้ขีดเส้นไว้ให้ทั้งสองจากไปพร้อมกัน หลังความตายวิญญาณของทั้งสองถูกนำโดยพญายมทูตไปยังยมโลก ที่ซึ่งยมราชผู้ทรงธรรมประทับอยู่บนบัลลังก์แห่งความยุติธรรม พร้อมบัญชีกรรมของทุกสรรพชีวิต ยมราชรับสั่งให้พระจิตกุศลนำสมุดบันทึกกรรมของจันทราและพระอาจารย์มาวางตรงหน้า เมื่อเปิดดูแล้วยมราชตรัสว่า หญิงผู้นี้แม้โลกเคยเรียกว่านางแพทย์สยาให้ไปชำระบาปในนรกเป็นเวลา2 วันจากนั้นจะได้ขึ้นสวรรค์อยู่ชั่วนิรันดร์ส่วนพระอาจารย์อาตมานันทะจงนำเขาไปยังนรกเถิดและให้อยู่ที่นั่นตลอดกาล เมื่อได้ยินดังนั้นพระอาจารย์ถึงกับตกใจสุดขีดรีบยกมือขึ้นกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ท่านยมราชข้าพเจ้าขอท้วงติง ตลอดชีวิตของข้าพเจ้าข้าได้สวดมนต์เทศนาสั่งสอนผู้อื่นเดินในหนทางแห่งธรรมแล้วเหตุใดจึงต้องตกนรก ส่วนหญิงผู้นั้นเป็นเพียงหญิงนางระบำเป็นผู้ที่ชาวเมืองดูหมิ่นเหตุใดนางจึงได้ขึ้นสวรรค์ ยมราชมองอย่างสงบนิ่งแล้วกล่าวด้วยเสียงหนักแน่น พระเจ้าไม่เคยทำสิ่งใดโดยปราศจากเหตุผล ทุกสิ่งขึ้นอยู่กับกรรม และเจตนาของผู้กระทำ จากนั้นตรัสต่อด้วยสุรเสียงอันก้องกังวาน แม้เจ้าจะเทศนาแต่อย่าลืมว่าเจ้าทำไปด้วยความปรารถนาในชื่อเสียงและทรัพย์สมบัติ ไม่ใช่ด้วยใจบริสุทธิ์เจ้าสอนให้ผู้อื่นละบาปแต่ตนเองกลับละเลยที่จะทำความดีจริงๆ เจ้ามิได้ช่วยเหลือคนจนมิได้เลี้ยงดูผู้ยากไร้มิได้ให้ที่พักแก่ผู้ไร้ที่พึ่งคำสอนของเจ้าไม่มีน้ำหนักเพราะเจ้าไม่เคยทำตามคำพูดของตนเอง เจ้าคือผู้ใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนมิใช่เพื่อพระเจ้า ส่วนจันทรายมราชหันไปยังนางแล้วตรัสว่า นางผู้นี้แม้เคยอยู่ในหนทางผิดแต่เมื่อได้รับแสงแห่งธรรมนางเลือกเปลี่ยนชีวิตทันทีเลิกอาชีพเดิมหันมาทำมาหากินอย่างสุจริตช่วยเหลือผู้ยากไร้ทำบุญฟังธรรมและศรัทธาอย่างแท้จริง แม้กรรมเก่าของนางหนักแต่กรรมใหม่ของนางหนักยิ่งกว่ากรรมดีที่นางทำด้วยใจบริสุทธิ์จึงชำระความผิดเดิมของนางได้หมด2 วันที่อยู่ในนรกเป็นเพียงบทเรียนสุดท้ายที่นางต้องเรียนรู้ และหลังจากนั้นสวรรค์จะเป็นที่อยู่ของนางตลอดไป เมื่อสิ้นเสียงของยมราชพระอาจารย์นิ่งเงียบดวงตาเอ่อล้นด้วยหยาดน้ำตาท่านไม่มีถ้อยคำใดจะโต้แย้งอีกแล้ว ท่านผู้เคยยิ่งใหญ่ในสายตาของผู้คน กลับต้องน้อมศีรษะยอมรับความจริงเบื้องหน้าของนางระบำผู้เคยถูกเหยียดหยาม ตามคำสั่งของยมราชจันทราถูกส่งไปยังนรกชั่วครู่เพื่อชำระล้างความผิดเก่า และหลังจาก2 วันผ่านไปนางก็ได้รับการยกย่องขึ้นสวรรค์อย่างสง่างาม เทพเทวาต่างออกมาต้อนรับนางด้วยความเคารพในบุญกุศลที่นางได้สร้างไว้ด้วยความมุ่งมั่น ในขณะเดียวกันพระอาจารย์อาตมานันทะถูกนำตัวไปยังแดนนรกซึ่งที่นั่นเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้อง ความมืดและการลงทัณฑ์อันแสนสาหัส ท่านต้องเผชิญกับผลของการกระทำที่ตนเองเคยทำไว้ ไม่ใช่เพราะท่านไม่มีความรู้ แต่เพราะท่านนำความรู้นั้นไปใช้ในทางที่ผิด เอาศาสนาเป็นเพียงเครื่องมือเพื่อชื่อเสียงทรัพย์สินและความยกย่องจากผู้คนโดยที่จิตใจไร้ซึ่งความกรุณาและการเสียสละที่แท้จริง ในยมโลกท่านได้แต่นั่งหลับตานิ่งน้ำตาไหลอาบแก้มไม่ใช่เพราะกลัวความทุกข์ที่ต้องเผชิญ แต่เพราะใจของท่านเริ่มตระหนักแล้วว่า ตลอดชีวิตที่ผ่านมาข้าไม่เคยเป็นผู้ศรัทธาอย่างแท้จริงเลย เรื่องราวของจันทราและพระอาจารย์กลายเป็นตัวอย่างในโลกทั้งสอง ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือเหล่าเทพต่างก็นำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟัง ทุกคนได้เรียนรู้ว่า พระเจ้าไม่ทรงตัดสินจากอาชีพฐานะหรือสิ่งที่ผู้คนกล่าวหาแต่พระองค์ทรงมองลึกไปยังใจของผู้กระทำใครก็ตามที่เปลี่ยนแปลงตนเองได้อย่างแท้จริง มุ่งสู่ความดีด้วยใจบริสุทธิ์แม้จะเคยผิดพลาดก็สามารถได้รับการให้อภัยและพ้นทุกข์ได้ ในทางกลับกันผู้ที่รู้ธรรมะแต่ไม่ปฏิบัติใช้ธรรมะเพื่อประโยชน์ส่วนตนก็ไม่มีทางหนีพ้นผลแห่งกรรม ยมราชได้แสดงให้เห็นถึงธรรมแห่งความยุติธรรม และตอกย้ำว่าศรัทธาแท้และการกระทำจริงเท่านั้นที่จะนำทางสู่สวรรค์ นิทานเรื่องนี้มอบบทเรียนล้ำค่าให้กับเราทุกคน ว่าทางสวรรค์นั้นไม่ได้เปิดรับเฉพาะผู้ที่มีศักดิ์มีศีลหรือมีความรู้เท่านั้นหากแต่เปิดให้กับผู้ที่มีใจแท้ ผู้ที่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองและปฏิบัติธรรมด้วยความบริสุทธิ์ใจ พระเจ้าทรงมองที่เจตนาไม่ใช่ภาพลักษณ์ ทรงพิจารณาที่การกระทำไม่ใช่คำพูด และทรงวัดศรัทธาด้วยความเสียสละไม่ใช่ด้วยการแสดง จันทรา หญิงผู้เคยถูกประณามจากทั้งเมือง ยังสามารถก้าวข้ามคำดูหมิ่นและอดีตอันมืดมนด้วยพลังแห่งศรัทธาแท้และการลงมือเปลี่ยนแปลงตนเองอย่างจริงจัง นางไม่รอปาฏิหาริย์ไม่โทษโชคชะตานางเลือกเดินออกจากความมืดและหันหน้าเข้าหาแสงธรรมด้วยตัวเอง ขณะที่พระอาจารย์อาตมานันทะ ผู้ที่มีทุกสิ่งพร้อม ได้รับความเคารพจากผู้คนแต่กลับหลงทางในมายาและความทะนงตน แม้คำเทศนาของท่านจะไพเราะเพียงใด แต่ไร้ค่าหากไร้การปฏิบัติ เรื่องนี้จึงสอนให้เราเข้าใจว่าศรัทธาที่แท้ไม่ได้อยู่ในคำพูดอยู่ในหัวใจ บุญแท้ไม่ได้อยู่ที่การถวายสิ่งของแต่อยู่ที่ความเมตตาและความเสียสละ ธรรมะไม่ใช่สิ่งไว้พร่ำบอกผู้อื่น แต่คือหนทางที่เราต้องเดินเอง และที่สำคัญที่สุด พระเจ้าไม่ได้อยู่ไกล ทรงอยู่ในจิตใจของผู้ที่มีความจริงใจ มีเมตตาและมีความกล้าจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง ขอให้เรื่องนี้เป็นแรงบันดาลใจให้เราทุกคน หันกลับมามองตนเองด้วยความสัตย์จริง และกล้าเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่ดีกว่า